สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกค้่ะ
ไม่ได้ปลุกเอาไหม โอ ยลูกเขยไปปลุก
บ่ได้นอนบ่ได้หลับข้อยนอนเบิ่งหนัง
โอ้
หนังจบสองเรื่องอะจึงบ่เห็นมาอยู่
โอ้ไปเอาเฟืองเนาะ
โอ้ยผู้หนึงละขาอยู่ ย่างออกมาก็บ่เห็นไปสักคนด้วย
ลุงพลผสมปูน ทำร่องข้างนี้นะคะนี่ค่ะ
หานอนเรือ ว่างอยู่ไปเอาเฟืองอยู่
สวัสดีใครไม่มีกล้อง
ทำร่องข้าง ด้านนี้
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเพิ่งออกจากบ้าน
สีอะไรเป็นสีเขียว
ใช่ได้ยินตัวอยู่ในนั้นก็ชนะขาดแล้ว
พี่น้องก็ อันนี้ก็สำเร็จ
ไม่รู้อยู่กับอาจารย์นี่ก็กินผักนะ
โอ้ยยับเยิน
ก็แบบนี้นะครับพี่น้อง แล้วก็
ก็ออกไปด้านข้าง
เอาดินเข้าเนาะ
ครับ
ว่า งงนะเหมือนถ้ำเลยนะครับ ก็ดินเข้าตรงนี้ก็จะปลูกต้นไม้นะครับปลูกดอกไม้
แต่ใส่ละฟันแต่ใบอันนั้นเด่น ไปยัง
โอ้ โห
เออเออ
นั่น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 หาเรื่องนั่น
โอ้โห
โอ้ยเอาคืนนะนุ
วัคซีนดีดวัคซีนดีด
โอ้
วัคซีนดีดครับวัคซีนดีด
ย
วัคซีนดีด
คนรู้งานรีบวิ่งขึ้นบนเลยคนรู้งานเห็นไหมหนีเลย
ครับมาดูครับวัคซีนดีดเป็นไงดูครับ
ลุงคุณหนีเลย
เห็น FC คอมเมนต์ไปลุงลุกไม่ได้โอ้ยแหงเก่งไปว่าลุกไม่ได้โอ้
มือขึ้นนี่ขาลง
อันนี้บอกลุกไม่ได้โอ้ย FC เอ้ย มาดูสิว่าลุงลุกไม่ได้ไหนบัดนี้แหกเก่ง
ทำใหญ่เลยเขาบอกว่า
ทำใหญ่เลยครับ
ใจขึ้นแล้ว
บอกว่า
โอ้นมาต่อ ออกฤทธิ์แล้ว
เรา ก็เสร็จแล้ว
วัคซีนครับทำอะไรผมไม่ได้ครับ
ก็จะเอาดินเข้านะครับพี่น้อง นะครับ นะครับ ดินเข้า เข้าไปด้านในเนาะ
อืม
ฝนตกลงมาเนาะชายคานะครับ
ผสมปูนนี่ม่วยเท่าไหร่
อะไรอะลุง
กระป๋องกระป๋องกระป๋อง
กระคุกระคุกระคุ
ทีนั่นแล้วก็เอาหนี
เวลาอยากใช้ก็เก็บมาใช้เวลาใช้เตะแล้วก็เตะทิ้งเตะขว้าง <laughs> คือคุนะคะ <laughs> เออ
โอ้ดีดโอ้
โอ
ย
้
ไม่ธรรมดาครับ
ย
เอาไปไหนนะนุ
โอ้ย
ไม่ธรรมดาครับ แอนต้าว่าแรกๆ
มา ยกให้ลุง
ไม่ธรรมด
เอาระเบิดไม่ลง
ลูกกอเหมือนปูนฉาบ
าเลย
ผู้นี้ก็
เลย
อ้าวเอา
ขึ้นคือกันว่าบัดนี้
เอาไปไหนนะนุ
ส้นพุ่นละครับส้นพุ่นละครับเป็นแจอะไรครับ
โอน ไม่ธรรมดาเลย
เอาไปแจนู่นครับ
ฟังพี่กันดีป่ะ
ตามทางเลยนี่เฮ็ดไฟก่อประทันแล้ว
อืม
ก็สลับกันเด้ออย่าเครื่องกันเด้อ
นี่คือเราจะก็ออกไปทำเป็นที่ดอกไม้ครับวางดอกไม้สวยงาม
เครื่องก้อนก่อน เครื่องก้อนก่อน
ทีครับก็
ทำเป็นที่วาง
เขาบอกลุง
เดี๋ยวคอยไปก่อ
ดอกไม้
ฉีดวัคซีนแล้วลุงไม่ไหวไงเห็นไหม
ซอย
ครับสุดยอด
ก่อรัดกัน
ทำได้ทุก
ครับดีครับสุดยอด
นี่เนาะ
งานทุกวัน
เดี๋ยวก่อละ
อ้าว
เรี่ยวแรงไม่มีหมด
ค่อยจังว่าอยู่เด้คอมเมนต์มาว่าลุกไม่ได้โอ้ยมาเบิ่งแหน่
ว่าหันบอก โอ้ยังไม่เสร็จนะครับ
ลุกบ่ได้เต็กเสแล้ว
ว่า ให้ไปก่อ
ไปนู่นไปนู่น
ด้าน ตรงนี้นะพี่น้อง
เก่งแท้พน
เดี๋ยวคอยไปวางแผนก่อน
ถ้าจะว่าเขาว่า
ก่อนะคะก่ออิฐด้านองค์พระพรหมนะคะ ก่ออิฐด้านพระพรหมนะคะค่ะ ทำเป็นที่วางดอกไม้นะคะ นี่นะคะ
อ่ะลุงยังไม่ได้
นี่ค่ะ ทำเป็นที่วางดอกไม้ ก่ออิฐอ้อมไปแบบนี้แบบนี้นะคะ
แบบไหน
แบบนี้ดีดี
โอ้แบบนี้เหรอ
แบบนี้แบบนี้นี่
โอ
ที่ไม่ได้ก่อ
โอ้
ลุงทำแบบนี้
จ้าทำแบบนี้ไปเลย
โอ้โหลุงวัคซีนเข็ม2เมื่อวานเอง
ติดปังปังเตะคู่ดังปังปังเมื่อกี้นี่
วันนี้ลุยแล้วกลางแดดซะด้วย
ใช่โอ้ยนู่น
เจ้าเฮ็ดเหลียวโพด
แข่งแดดซะด้วย
FC ผมปวดหัวเมื่อกี้ผมหลับไปชั่วโมงกว่า
คุณฉากที่เออนี่
เหรอ
ปวดหัวตึ๊บ
ตัวของเจ้าเด้
ฮะ
อืม
เกียงจะใส่ตัวใดของเจ้า
ฮะ
เกียงเจ้า
ตากแดดด้วย
ปวดหัว
นี่น้ำมูกนะฮะ
เมื่อกี้นะ
เลขเกียงนะ
ปวดหัวก็เลยไปนอนฮะ
เอามันเกียงตัวนั้นเกียง
อืม
เกียงด้ามเลยที่ป้าเลยอีกอันนึงอ่ะ
พอก่อเสร็จแล้วก็เอาดินเข้ามาเนาะ
ใส่ด้ามแดง
ฮะไม่เหมือน
ใส่ได้ด้ามแดง
ครั้งก่อนหนักกว่าแต่ว่าครั้งนี้
หลังบ้านเหรอ
ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าปวดหัวนิดเดียว ปวดหัวเมื่อกี้ก็เลยไปนอนมา
ก็
นอนพัก
เมื่อคืนเนาะทำความไข้
เกือบ 2 ชั่วโมง เป็นเหมือนเลือดช้ำเลือด ปากแตกปากแตกปากแตก ปากแตก
ใจหมดเลย นึกว่ายุงลุมกัดอยู่ตรงนั้น
บ้าปากแตก
โอ้ลุงจิม
แกล้งกัน แกล้งเล็กน้อย
ลุงจิมวัคซีนออกฤทธิ์
ผลข้างเคียงของวัคซีน
<laughs>
อันนี้นะฮะลุงทำเป็นแบบนี้นะครับ FC
เดี๋ยวลงไหลเด้อเสือกเด้อ
ลุงทำแบบนี้นะครับเอาไว้ปลูกต้นไม้เนาะ
จ้า
ครับผมก็
ไว้ปลูกต้นไม้นะครับ
ตรงนี้ลุงว่ายัง
ทำเป็นเหมือนอันแรกที่เขาทำเป็นตัวอย่างนะ FC อันนี้ก็จะทำตาม
อืม
นะแล้วตรงนู้นก็จะเป็นออฟฟิศนะครับเดี๋ยวก็จะลุยออฟฟิศกันต่อเลยนะ โครงการยาว มีออฟฟิศแล้วก็มีโอ้หลายอย่างน่าจะมีเรื่อยๆโครงการ
เออ ใช่
ครับลุงอยู่เฉยไม่ได้นะ FC เราก็จะหาอะไรทำไปเรื่อยๆ
เดี๋ยว
อะไรนะคะลุง
รู้ว่าจะปลูกดอกไม้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รู้ไหมปลูกดอกอะไร
ไม่อยากบอกแล้วเดี๋ยวลุงก็เรียกคนอื่นอีก
เอาคือผูกก็ซ้ำกันนะ
มันเอียง ยังเหนียว
บุญเดียวพูด
โอ้ย เดียวไหลมาแล้ว
อะไรอีกอันนี้ก็บอสทำอะไรน่ะ
ใส่ลงอย่างเดียวเลยพี่นาที
EP ที่5ครับผม EP ที่5นะครับช่างพง EP ที่เท่าไหร่แล้ว
ของใคร
EP ไหนแล้ว
สองครับ
คุณนาทีเหรอเดี๋ยวนี้รู้สึกเขาจะแข่งคลิปกันนะพวกหนุ่มๆอ่ะ
เดี๋ยว EP ที่5ครับผม ช่างพงไป
วันนี้แดดร้อนมากเลย
สองรอบ EP แล้ว
โอ้ยมัน10กว่าก่อนพี่ชัย
อยู่ตรงไหน
อยู่ข้างๆบ้าน
ยอม
ในถอยแล้วบอก
ถอยถอยผมยอม ปวดหัว
ตรงนี้นะครับ
ลุงพลนี่ฟิตจริงๆเลยป้า
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไม่ปวดหัวเลยเหรอเนี่ย
ไม่ปวด
ทำไปเรื่อยนะคะ ต่อไปก็ด้านนี้ก็จะเป็นออฟฟิศนะคะค่ะ ออฟฟิศนี่ก็คงจะเอาออกแหละต้นฝรั่งคือสีดานะคะนี่ ก็จะเอาสีดาแถวนี้ออกเนาะ
ดูดิแข่งมาลาดูดิ
การก่อการพัฒนาทำนะคะทำไปเรื่อยๆนะคะก็เหลือมากที่จะทำต่อโน่นอีก นะคะนี่ทำตัวนี้ก่อน พอทำเสร็จก็เอาดินมาเอาดอกไม้มาปลูกอีกนะคะ จะปลูกดอกไม้อะไรเราก็ยังไม่รู้นะคะ
นี่ครับ ไปดูเอาสิ
จะไปส่งแล้วนะว่าแข็งจริงหรือเปล่า
รู้มา
แข็งแรงจริงๆค่ะ มาไม่พักผ่อน ไม่รู้ว่า เห็น แป๊บเดียว
การทำงานของบ้านลุงพลมีทุกวันค่ะ มีทุกวัน นะคะ
เสียมไปไหนเสียเห็นเสียมไหม
ลุงลุยจริงๆเลย
ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเนาะ
ค่ะแล้วก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ